คนอีกครั้งนะคะ สวัสดีแฟนคลับบ้านพี่ซานีทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลยเนาะ เรายังไม่เคยเจอกันแบบจริงจังจริงจังแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะอ่ะไม่กูเคยเจอมึงแล้วใช่ไหมคะ มันไม่เคยเจออะไรแบบแบบเอามาเจอกันอย่างนี้นะคะ หลาย ๆ คนก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตา น่ารักมากเลย แล้วก็มีหลายคนที่เราเจอกันเป็นประจำเราก็มาเจอมีความสุขกันในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่มานะคะ ก็ ถอดเสื้อเออจริงๆร้อนจักรแร้มากเลยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่โอเค มันจะต้องสวยงาม จะต้องสวยงามต้องนำเสียตังค์ซื้อมา ไม่ได้มาฟรีๆ มีการเสียกระตังกันเกิดค่ะ เออ อาทานโทษนะคะฝั่งนั้นโดนตัวไหนมาแล้วเหรอคะ เราเรียกว่าศีลเสมอกันอยู่ด้วยกันได้ เอาจริงจริงๆ ไม่เราเป็นคนดี เราต้องคิดว่าเราเป็นคนดี จริง ๆ เพลงต่อไปมันเป็นเพลงช้าที่ไพเราะ ใช่ไหมอ่ะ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 นะอ่ะนะทุกคนต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ เราไม่ใช่คนทะลึ่งเราเป็นคนน่ารักร้องเพลงเพราะ